คุณสามารถแยกเพลง AI จากเพลงมนุษย์ได้หรือเปล่า คำถามนี้อาจดูง่ายแต่ตอบไม่ได้เลย ผลสำรวจล่าสุดจาก Ipsos และ Deezer เผยให้เห็นว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ฟังเพลงไม่สามารถบอกได้ว่าเพลงไหนสร้างโดย AI และเพลงไหนสร้างโดยมนุษย์ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า AI กำลังเปลี่ยนแปลงวงการดนตรีไปอย่างรวดเร็ว และนี่คือจุดที่น่าสนใจ แม้ว่าเพลง AI จะมีความละเอียดล้นเหลือขอบถึงจุดที่หูมนุษย์จับไม่ได้แต่ผู้บริโภคกว่า ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ รู้สึกไม่สบายใจที่ตัวเองไม่สามารถแยกแยะได้และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องการให้มีการติดป้ายกำกับเพื่อแยกเพลง AI ออกไปซึ่งเป็น จุดที่น่าสงสัยว่าผู้บริโภคจะตอบรับเพลง AI อย่างไรในอนาคต แล้วนี่จะเป็นโอกาสหรือกับดักสำหรับธุรกิจ SME การที่ AI สามารถสร้างเพลงได้อย่างรวดเร็วและต่ำต้นที่สุด เปิดโอกาสให้ SME เข้าถึงกลยุทธ์ Music Marketing ได้ง่ายขึ้นเช่น สร้างเพลงประกอบโฆษณา Jingle หรือเพลงเปิดรายการโดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าลิขสิทธิ์หรือค่าจ้างนักดนตรีที่สูง แต่ในทางกลับกันการที่ทุกธุรกิจสามารถใช้เพลง AI ได้อาจทำให้ธุรกิจขาดความโดดเด่น และผู้บริโภคที่ต้องการของแท้อาจสงสัยความน่าเชื่อถือของธุรกิจอีกทั้งปัญหาด้านกฎหมายเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ของเพลง AI ยังไม่ชัดเจน ซึ่งอาจเป็นกับดักสักสำหรับธุรกิจที่ไม่ระมัดระวัง แล้ว SME ควรจะเลือกเพลง AI หรือเพลงมนุษย์ คำตอบนี้ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของธุรกิจในบางกรณีเพลง AI อาจเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับการสร้างเนื้อหาอย่างรวดเร็ว และต่ำต้นแต่หากธุรกิจต้องการสร้างเสน่ห์และมนต์ขลังที่เฉพาะเจาะจงเพลงที่สร้างโดยมนุษย์อาจเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าอย่างไรก็ตามการตัดสินใจนี้ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบโดยคำนึงถึงความต้องการของผู้บริโภคและความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น คุณคิดว่าเพลง AI จะเปลี่ยนโฉมวงการดนตรีและธุรกิจ SME อย่างไร ขอเชิญชวนให้แสดงความคิดเห็นในการแสดงความคิดเห็นล่างท้ายนี้